เมนต์หมดัล oh, yeah ้วไม่สกปรกขนานั้นแล้วแค่นั่นแหละนอจากมันเกไม่เกมเมิกวันนี้กีบโมงอาจารย์งกันข้าวหรงเพิ่ ยังมันไม่คิวควยังมีบ้านตู้ตู้อีต่ทำไมอะตูอีตู้อีตู้ตอนน้องมีเห่าเขาอันนีแหละบีเอาตัดคนตามนไม่ได้บอสอะไรสังร็ตัดคน ป๊า1นาทีรอ

คุณมาทอะไรที um oh, no. mm. ่นี่แาท้อลังบันทึกเลันก่องจำบองไหมทหาั่วลกรันนีเนาะวนี่มากด้เส้าวนี่มาฮ้องนักกบมาแล้วันยินี้มดแ่เจ้า ซูซินด้วยมันเอาเดียเดี๋ยเดี๋ยวเคลื่อนตัว2 0พันี่เลยเคลื่อนเกล่นไัเเก๊่งไหมมันด้ิยน like ี้คลิแอบค่าเอรลง y o u t u คลิปนี yeah. ้มันได้จัดการหมดันก็